เริ่มแล้ววันนี้ วันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันทำการศึกษาวิชา อายตนยมกะ กาลสามปุคคละณ อชว วันนี้เริ่มผู้ ฆานาชิวหา หนังสือหน้าหนึ่งเจ็ดแปด เอกสารหน้าหนึ่งสอง สันนิษฐานฆานาจะเกิด ก็ต้องเป็นกา ส่วนคนที่จะไปเกิดในกามีกี่คน สี่คน ใช้คำว่าสี่คนเลยนะความจริงก็คือสี่ภูมินะ ก็มีกามสองขารูปสองขาอาสันสองขา อารูปสองขานะ ถ้าตายแล้วจะไปกาม ถ้าไปกามแล้วก็ต้องมีอะไรเกิด มีฆานาเกิดใช่ไหม สังขยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหาจะไม่เกิด กามเนี่ยชิวหาเกิดหรือไม่เกิด เกิด เขาต้องการไม่เกิด ก็แปลว่าไม่มีองค์ธรรม ต้นที่หนึ่งไม่มีคำตอบเมื่อต้นที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของต้นที่สองต้นเดียวตอบคำเดียว
แต่คำเดียวว่าอา
มันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงยังไง ถ้าตอนสอบตอบอะไรไม่ได้ก็เขียนอันนี้เข้าไป สี่ไปกาม มีซ้ำไหม มีกามสองขาไปกามซ้ำเราก็แยกออกไปต่างหาก นะ นอกนั้นก็รูปอสังอรูปสองขาไปกาม ถูกต้องไหม รวมอสังเข้าไปในรูปนะ แต่บุคคลเนี่ยรวมไม่ได้เพราะบุคคลในอสังเนี่ยเป็นสูตรหนึ่ง ส่วนบุคคลในรูปเนี่ยเป็นติหนึ่ง อ่านพร้อมกันยัสสะกานายตนาอุปัสสิสติปัสสะชิวหายตนา
อุปาทิสติติ
กานายต นะจะเกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ องค์ธรรมของสมิทานบทและสัจยาบทได้แก่ ปุถุชนสี่ของเสกขบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีกสุตติเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ
สาธุ เมื่อกี้มีอีกแล้วอีกแล้ว ก็เมื่อวานเราก็มีอีกเออเหมือนกัน อีกแล้ว ที่ปกติตรงนี้เราใส่และจะเกิดในกามภูมิ ตอนอสันไปกามอรูปไปกามเราไม่ใส่นะ พอมีรูปมาแล้วทำไมเราต้องใส่ เพราะรูปไปอรูปก็ได้ ใช่ไหม อย่างนั้นหรือเปล่า นะ รูปที่เป็นติหนึ่งเนี่ยไปอรูปได้ไหม ได้ใช่ไหมเออเราเลยต้องใส่นะ ใช่ไหม ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะประมาณนั้น นะและจะเกิดในกามภูมิ แล้วก็ ที่ต้องเป็นกามภูมิเพราะว่า มันเป็นภูมิที่ฆานากับชิวหา เกิด ใช่ไหม ความจริงง่ายนะถ้าสังเกตให้ดีๆง่ายมากเลยอายตนะ ต่อไปปฏิปุ เดิมเอกสารก็หน้าเดิมคนชี้ก็
คนเดิม
แต่เมื่อวานเขาถอดแมสใช่ ใช่ไหมโยมอารยา เพื่อนโยมเมื่อวานก็ถอดแมส ตอนนี้ก็ไปหาแมสมาใส่ใหม่นะ
เปลี่ยนสี สีส้ม
เออใช่เปลี่ยนสี แต่ว่ามีแมสเยอะ สันนิฐาน ชิวหาจะเกิด ก็เป็นกามเหมือนเดิมใช่ไหม แสดงว่าเหมือนกันสิเมื่อกี้เนี่ย
องค์ธรรม
เหมือนไหม
องค์ธรรม
คานากับชิวหาเนี่ยเกิดที่กามเหมือนกันเลยนะ เมื่อเหมือนกันก็ต้องอามันตาหมดเลย เมื่ออนุโลมในอามันตาหมดปัจจนิก็
อามันตาใช่
อามันตาหมดไหม เออเนี่ยแปลกดีนะแต่ว่าจริงไม่แปลกหรอก ถ้าใครจะมองว่าแปลกแปลว่าคนมองนั่นน่ะแปลก
องค์ธรรมก็เหมือนกัน
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่า ตอนเกิดเกิดที่เดียวกันตอนไม่เกิดก็ต้องไม่เกิดที่เดียวกัน อามันตาหมดเลยนะ อ่าน
ยา
ตัสสะวาปนาจิวหายตนังโอปาชิตติตัสสะกานายตนังโอปาชิตติติ หรือว่าชิวหายตนะจะเกิดแก่บุคคลใด ฆานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิธานบทและสันตยาบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีกสุคติเหตุกะบุคคลหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ
สาธุ ต่อไป หนังสือหน้าหนึ่งเก้าแปด เอกสารหน้าหนึ่งสาม สันนิฐานกานาจะไม่เกิด ก็ต้องเป็นปัจฉิก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยกมดของคานา ซึ่งความจริงมีสามภูมินะ มีโลภมีอสันมีอโรภแต่อสันเราไม่เอา เพราะว่าตายจากอสันแล้วไปไหน ไปกามเมื่อไปกามก็จะมีคานาเกิดถูกไหม ในชุดนี้เนี่ยเขาต้องการคานาไม่เกิดเนี่ย นั่นก็เหลือเฉพาะโรคอโรคอ้าวแล้วจากโรคไปกามไม่ได้หรือ ได้แต่ว่าในรูปเนี่ยปรินิพพานได้เมื่อปรินิพพานได้ก็ไม่ไปกาม และไม่ไปที่ไหนไหน อารูปก็เช่นเดียวกันไปแล้วปรินิพพานได้ เมื่อปรินิพพานที่อารูปได้ก็แปลว่าไม่ไปกามและที่ไหนไหนใช่ไหม ก็เลยได้กมดมาสองคู่ คือรูปกับอรูป ปัจฉิมาพร้อมเลข สาม รูปมาพร้อมเลขสอง อรูปมาพร้อมเลขสาม เขาเรียกว่าสามไปขอไปสองไปรูป ใช่ไหม สามไป อรูปสามเป็นปัจฉิ เรียนไปสังเกตไปนะ สมัยที่โควิดมาเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ชั้นไหนกันนะ
จุน
อยู่ชั้นไหนนะ
มหาตรีจุนเอกจุนเอกจุนเอกกับมหาตรี
มัตรี เอ่อ
จุนเอกกับมหาตรี
ก็เรียกว่า อยู่ทั้ง สองชั้นเลยนะ ไม่ธรรมดาเนี่ยเก่งนะเนี่ยเรียนปีเดียวสอบได้สองชั้น
เออ คุณวัน
จุลเอก เรียนตั้งปีหนึ่ง
เพราะไม่ได้สอบ ไม่ได้สอบเรียนแล้วไม่ได้สอบ
เพราะอะไรอ่ะ
เรียนไม่ได้สอบ
ปีไหนอ่ะพศ
หกสามป่ะหกสามหกสาม หกสาม
หกสาม
เรียนเรียนแล้วไม่ได้สอบ
โอ้อาตมายังไม่ได้เป็นผอ.ถ้าเป็นนี่ไม่ยอมหรอกยังไงก็ให้สอบ พอไม่ได้เป็นก็พูดได้นะ
คุณวันคุณวัน
ต้องหาทางให้สอบอ่ะเสียเวลา มันมีปีแรกเลยนะปีที่อาตมาเป็นผอ.ปีหกสี่ ปีนั้นนะ เราอนุญาตให้สอบ ที่ ที่สำนักของตนของตนได้นะ ไม่งั้นมันจะไม่มีคนสอบไง มีคนมาก็มาไม่ครบก็เสียเวลาเรียนก็เป็นหนึ่งปี พอปีถัดไปไม่อนุญาตนะให้มาสอบโดยเฉพาะมหาเอกให้มาสอบที่นี่ แต่ว่าก็ดูตามสถานการณ์ถ้ามันรุนแรงเดินทางไม่สะดวกก็ไม่ต้องนะ มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ก้าวไปได้มาแล้วองค์ธรรมรวม องค์ธรรมรวมวัตถุดิบใช่ไหมองค์ธรรมดิบ องค์ธรรมทั้งดุ้น ใครเป็นคนหามา อ่าคานาไม่ธรรมดาโยมวันเนี่ยนะ นึกว่าจะตอบว่าพระมหาไพโรจน์เป็นคนหามา <laughs> นึกว่าจะตอบว่าเพื่อนๆที่เขียนกระดานนี้เขาเป็นคนหามา นึกว่าจะตอบว่าไม่ได้ต้องหามาหรอกเพราะมันอยู่ในเอกสารแล้ว แค่ลอกลงบนกระดานก็จบ แต่ความจริงใครหามา สันนิษฐาน สังสยะเขาสงสัยไง สังสยะแปลว่าสงสัย เขาสงสัยว่าเอ๊ะ ฆานาไม่เกิดแต่เขาเกิดได้ไหม ฆานาไม่เกิดแต่ที่เขาเกิดมีไหม ในที่ฆานาไม่เกิดแต่เขาเกิด เขาคือชิวหาเกิดมีไหม ไม่มีเหมือนฆานา อย่างนี้ก็ต้องวิสัชนาว่าอามันตา อามันตาไปอีกสำนวนหนึ่งแปลว่าตามนั้น ตามนั้น ตามไหนอ่ะ ตามสันนิษฐาน สันนิษฐานว่าไงว่างั้นไง ใช่ไหม จำได้ไหม ยังไงยังงั้นน่ะ สันนิษฐานว่าไงว่างั้นน่ะ สรุปก็คือได้ปัจฉิสาม แล้วก็ไปรูปสอง ไปอรูปสาม ไปรูปสองเนี่ยมีซ้ำใช่ไหม ถ้ามีซ้ำก็แยก ก็เลยแยกเป็นกามสองขาไปรูป รูปสองขาไปรูปสาม ส่วนไปอรูปมีสาม อันนั้นต้องกามรูปขาเกิดนะโยม วัน บรรทัดบนนะ อรูปอะอรูป ไป มันมีสามบรรทัดใช่ไหม อันนั้นถูกแล้ว เอาขาหลังออก อ่า ใช่ไหม อ่า ไปอรูปมีสาม เราแยกเป็นกามรูปไปอรูปชุดหนึ่ง แล้วก็ในกามรูปไปอรูปแยกเป็นสองชุด ย่อยอีกก็คือชุดขาเกิดขาเดียว ชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดสองขาอีกชุดหนึ่ง ส่วนอรูปไปอรูปเนี่ยมันซ้ำใช่ไหม ก็แยกไปต่างหากแบบนี้นะ พยายามสังเกตไปด้วยนะ สังเกตไปด้วย อ่านพร้อมกันนะ ยัสสะกานายตนาโนปัจจิตติ ตัสสะชิวหายตนาโนปัจจิตติติ ฆานายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลใด ชิวหายตนะ จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ คงตามของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวจาระภูมิปัญจโวกา ระภูมิอรหันตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิติเหตุกาปุถุชนหนึ่ง สามซึ่งกำลังเกิด นะมีกี่ขาอันนี้ขาเดียว ขาเดียวหรือสองขาสองขาสองขา สองขา สองขาถูกแล้วถูกแล้ว ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิและจะปรินิพพานติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิด ในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกและจะปรินิพพาน ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิและจะปรินิพพานผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิและจะปรินิพพานผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่า แล้วจะปรินิพพานสาธุ ปฏิปุเหมือนกันไหม เหมือนกันทำไมเหมือนกัน ตอบว่าเพราะเหมือนกัน ถ้าเหมือนกันแล้วต้องอ่านไหม พระพุทธเจ้าแสดงไหม ถ้าพระพุทธเจ้าแสดงต้องอ่านไหม ต้องอ่านสิใช่ไหม อ่านแล้วได้หรือเสีย ได้ ได้อ่านด้วยอ่านได้ด้วยใช่ไหม เอาวันนี้โยมมาลีนั่งคู่กับคุณครูนะ วันนี้รัศมีแผ่ไปทางโน้นนะ รัศมีแผ่ไปทางโน้นนะ อ่านพร้อมกันยัตตวาปนาจิวหายตนังโนปาสิสติ ตัสสะฆานายตนังโนปาสิสติติ หรือว่าจิวหายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลใด ฆานายตนะก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิกานบทและสัญญาบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขาบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจัตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจัตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามาสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิและจะปรินิพพานติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกและจะปรินิพพานติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามาสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย
ในกามสุคติ
ภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุต ฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานพ้นเสกบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพานสาธุไม่ใช่แล้วสองแล้วนะ คำแรกเป็นและ คำหลังเป็นแล้วและแล้ว ส่วนใหญ่จะได้ยินว่าแล้ว แล้วเดี๋ยวไปสักพักก็แล้ว ไม่ต้องและแล้ว
อาจารย์คะแล้วไอ้ตรงนี้ และจะเกิดในรูปภูมิอีก
เออ
ไม่ต้องบอกว่าภูมิใดภูมิหนึ่ง
ไม่ต้อง ภูมิใดก็ได้ ไม่ไม่เหมือน อันนี้รูปใช่ไหม รูปเนี่ย รูปเนี่ยมันมันขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม มีลงไหม รูปรูปรูปประภูมิมีกี่ภูมินะ รูปประภูมิมัน เฉพาะรูปนี่สิบห้าใช่ไหมอสัญเนี่ย มันมีแต่ขึ้นนะใช่ไหม มันซ้ำได้ไหม ซ้ำซ้ำหมายถึง อย่างเช่นภูมิแรกเนี่ยตายแล้วซ้ำ ซ้ำได้ใช่ไหมเออเราก็เลยไม่ใส่มันใช่ไหม ลงลงหมายถึงลง ลงต่ำกว่าเดิม ยืดหยุ่นยืดหยุ่น ทิ้งทิ้งทิ้งของเดิม ทิ้งของที่ได้มาแล้ว ละแล้วละเลย อ้าวไป